คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อรีวิวและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบ เด็กน้อยที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำอายะอาเซโย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะคะ ทุกคนค่ะ มาเจอกันนะจ๊ะกับนะคะ วิถีแห่งกินเลนกินใจ สมกุ้งสมกั้งนะคะ ทุกคนมาเลยนะคะ มาค่ะ วันนี้มากับเจ๊ส้มกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาเลยกับทุนหกร้อยทุนหกร้อยนะคะ วันนี้ไปเลย เออ ไปอีกนะคะ อุ๊ย เข้าเลย ที่มาปุ๊บก็ให้เข้าเลยนะคะ สวยงามมากแม่ ดีไม่ไหวนะคะ มาเลย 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 โอ้โห สุดยอดจริงนะคะ เปิดปุ๊บก็ให้ปั๊บเลยอ่ะ เปิดปุ๊บก็ให้ปั๊บเลยนะคะ เปิดปุ๊บก็ให้ปั๊บ เปิดปั๊บให้ปุ๊บ เปิดปุ๊บให้ปั๊บ เปิดปั๊บให้ปุ๊บเลยนะคะ มาดูซิว่าวันนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะมาเลย ยังไงแม่ โอ้โห บงมาก บงมาก บงมากนะคะ บงไม่ไหว โอ้ตายแล้ว โอ้โห สามสิบเอ็ดบาท นะคะ มาเลยจ้ะ เออ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะทุกคน ป้าโถ ยังไม่ทันได้เห็นอีหยังเลย กำไรมาแล้วนะคะ ยี่สิบหกบาทนะคะ อ่า มาค่ะทุกคน นะ สวัสดีทุกคนด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะหนู มาเลย เออ มาอีกดิ แน่จริงก็มาอีกดิ แน่จริงก็มาอีกเด้ เออ ยังไง ยังไง เอ้ย หกร้อยว้าว สุดยอดจริงเชียว อันนี้นะ มาเลยจ้า อือ ยังไงจ๊ะ เออ เอาสิ อุ้ย สวยหน้านี้ หน้านี้สวยค่ะคุณผู้ชม อู้ โอ้โห เกินปุยมุยอ่ะ เกินปุยมุย มันแบบว่าเกินปุยมุย เกินปุยมุยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห เกินปุยมุย หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท โอ้โห เกินปุยมุ้ยอ่ะ เกินปุยมากนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ ไปดูกันเลย อีกหนึ่งแมตช์หวานๆ เบ็ดสี่สิบนะนี่ ป้าดเกือบหมื่นอีกแล้ว โอ้โห จากหกร้อยอ่ะ มาเจ็ดพันอ่ะทุกคนนะคะ มาเลยนะคะ สุดยอดมาก เออ เจต่อเลยจ้า ต่อ อุ้ยสวยมากแม่ โอ้โห สุดยอดนะคะ สวยงามมาก ต่ออีกเลย เออ มาอีกเลย วาย ยังไงอีก โอ้โห สุดยอด ต่ออีก อ้าว โอ้โห เก้าร้อยสามสิบสี่บาท สวยงามจริง สวยสุดๆ มาวาย สวยอีกแล้ว ห้าร้อยแปดบาท สวยอีกแล้ว สิบบาท สิบคิวต่อ โอ้โห หกตัวเรียงกัน สวยอีกแล้ว โอ้โห เอ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห เกินไป เกินไปมากนะคะ เกินปุย ยังไงคะเนี่ย เออ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท หกสิบสี่ บาทนะคะคุณผู้ชม ปังจริงไม่ไหวนะคะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า